หน้าจอไหม
อืม
พี่ของขวัญบันทึกไหม
ไม่อ่ะ
เออกลัว พี่ขวัญเดินไปก่อนเดี๋ยวน้องเดินตามหลัง สัญญาว่าจะเดินตาม
มันมองไม่เห็น
เอาไปทางนู้นเลยทางบ้านฝั่งนู้น ไปดิเดิน เออมองให้อยู่ เดินข้างหลังเนี่ยน่ากลัวกว่า
เฮ้ย
ยิ้มแฉ่งเลยนะ นี่ทำไมเราต้องมาทำทุกคนเออเอาใหม่นะเราเริ่มคลิปสามสองหนึ่งเริ่ม เธอ พี่ของขวัญทำไมเราต้องมาทำงานกะดึกแบบนี้ด้วยอ่ะ
อืม
เราเดินตามกันไหมมันรู้สึกน่ากลัวนะ ใช่ไหม
ใช่
วางอะไรเหรอเนี่ย ทำอะไรเหรอ
วางกล้อง
วางตรงไหน
ไม่ใช่โดนจำสแกน
ไม่ไม่โดน
เฮ้ย เปิดไปได้
เออเราเปิดไฟไหมเอาเปิดไฟไปดิ พี่ของขวัญ อ้าว ไปให้ปิดประต
ยังไมู่ได้ปิดเลย
ปิด เปิดไฟก่อน พี่ของขวัญเดินเปิดลงไปดิ ห้ามเปิดประตูเอ้ยห้ามปิดประตูนะ ถ้าเปิดกดปิดประตูเด็ดขาด นี่พี่ของขวัญตรงนี้น้องเจอแล้ว
อุ้ย
ปิดมันไว้ อย่าไปเปิดมัน
อืม
แล้วด้วย ไปตรงไหน พี่ของขวัญอยู่ไหนอะ เปิดไฟไว้ ถ้าเราเจอที่เปิดไฟเรารีบเปิดเลยนะ อันนี้ห้องเดิมปะ
ยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยเราปิดไฟฉาย เออเฮ้อ เดี๋ยวน้องก็จะถือไว้ ของขวัญอยู่ไหน อ้าวพี่ของขวัญหาย
นี
พี่ข่วัญหยุด พี่ของขวัญตามน้องมาได้ไหมเอ้ยอ่ะก็เอาดีๆ ตามน้องมานะ โอเคไหม ตามนะ ตามน้องมานะ ขังกับขังเนี่ย อ้า เฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อนั่น น้องขวัญ อย่าห้ามนี่ หาย นี่ห้ามอยู่บนหัวน้องดิ โอเค ที่ของขวัญ ไป น่ากลัว
เปิดไว้นะ
ห้องนี้ก็ช่างปิดไฟกันจังเลย ถ้าเราเข้าไปแล้วเราปิดนะมันน่ากลัวเกิน ปิดปิด อีกอันหนึ่งอันอยู่ไหน
ไปทางนี้ใช่ไหม
แป๊บเปิดไฟก่อน เอา น้องขวัญวางกล้องให้หน่อย เดี๋ยววางกล้อง ได้ อะไร
Good job. Next up, I need you to check E M F.
แล้วแล้วไปไง นี่คนขวัญอยู่นี่ ว่าเออรถเราอยู่ฝั่งไหน พี่ขวัญ ไม่ต้องไป พี่ขวัญ เราไปที่รถเราอะรถเราอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
ไง น้องเดินช้ามากเพราะว่ามันค้าง ไม่อยากเล่นละปวดหัว เล่นพี่ขวัญรอน้องด้วย เอาด้วย
เขาบอกให้วาง
แป๊บนึง เราต้องใช้เราไม่ต้องวาง เอาเดินเข้าไปสิ เปิดไฟไว้ โอเคไปห้องต่อไป น้องไปทุกห้อง ออกมา ออกมา อยู่ไหนอะ
มันไปไม่ได้
ได้ลงไปเนี่ยมันเป็นทางชั้นใต้ดิน โอเคขึ้น
ไปแล้วไปแล้ว
มองไม่เห็น อ้าย ไปกัน
เจ็ด
อยากเล่นเยอะๆเล่นแค่นี้มันไม่ได้อะไม่สนุกอะ มันน่ากลัว ตรงนี้ เฮ้ย
อีกสองห้อง
ห้าสิบ
ห้องไหน
ห้อง ตรงไหนอะ พี่ของขวัญตามน้องมานะ ห้องนี้ไปยัง ไปแล้ว ห้องนะ
ไปแล้ว
ห้องนี้ห้องน้ำอ่ะ
ไปแล้วนะ
แล้วอีกห้องอ่ะ พี่ของขวัญ หันหลังไปดูฝั่งนู้นดิ ตรงนั้นอ่ะ หันหลังไปทางนี้ดิ ตรงเนี้ย หันไปตรงนู้นดิ
น้องหัน
พี่ของขวัญหัน
ไหน
แล้วหันกลับมา
ไม่มี
หันกลับมาหันกลับมาหาน้องดิ
อืม
หาน้องดิ
อะไรอ่ะ
ไหนอะน้องหา ไหนอะ มันเด้งออกอ่ะ
ยังไงคนเดียวก็ได้
มันเด้งอีก น้องไม่เลยนะน้องกลัว